ครับผมนายนราวุฒิ พงษ์ลังกาครับเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดเอื้ออังกูรไม้อบจังหวัดลำปางครับผมหลังจากรับซื้อไม้เข้ามาครับ แล้วก็ตอนนี้จะมีพนักงาน เอาเรียงครับเอาเรียงใส่ รถรางเหมือนรางรถไฟเหมือนรถไฟเป็นรางครับเพื่อจะเอาอัดน้ำยาครับตรงนั้นครับ อันนี้คือถังอัดน้ำยาครับเป็นระบบแวคคัม อัดน้ำยาครับแวคคัมเอาน้ำยางไม้ออกแล้วก็อัดน้ำยาเข้าไปในเนื้อไม้เพื่อจะให้รักษาเนื้อไม้ให้คงทนครับผม หลังจากเสร็จจากการอัดน้ำยาครับเราก็จะมาเอาผึ่ง เอามาเรียงไว้ให้มันได้อากาศเหมือนอย่างเงี้ยครับ พนักงานก็หลังจากออกถังอัดน้ำยามาแล้วแล้วก็จะมีการ เอาเรียงให้มันได้ระบบ air dry หรือให้มันหมาดๆนะครับจากน้ำยาที่อยู่ในเนื้อไม้ แล้วก็จะเอาไปผึ่งแดดไว้ประมาณสัก1 อาทิตย์ ครับผม ผึ่งไม้เสร็จ1 อาทิตย์ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเข้าห้องอบครับ คือหลังจากเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาเข้าห้องอบ เพื่อจะเตรียมตัวอบ ครับผมอบไม้ให้แห้ง นี่คือเตาอบครับ เป็นระบบ boiler ครับ มีอยู่5 ห้อง ห้องหนึ่งก็ประมาณ 1,100 คิวฟุตหรือลูกบาศก์ฟุตครับผม มีอยู่ทั้งหมด5 ห้องครับผมกำลังการผลิตต่อเดือนอยู่ประมาณ 10,000 ถึง 12,000 คิวฟุตต่อ 1 เดือนครับ ต้องมาคิดคำนวณเป็นลูกบาศก์ฟุตต้องมา เรียบเรียง การลง ไปกับภาษีเนี่ยคือผิดตัวเดียวไม่ได้เลยครับ มันจะบางทีมันก็ต้องมีผิดบ้างอะไรบ้างเพราะการคำนวณนะครับเนาะ เลยมีปัญหามากแต่ตอนนี้ลดปัญหาทางด้านนี้ไปได้ 100% เลยครับ ระบบครับระบบคำนวณได้แม่นยำมากครับผม
ทุกระบบง่ายมากค่ะ มีความประทับใจมากประหยัดเวลาแล้วก็เรา ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเราทำได้ทุกที่อย่างเงี้ยค่ะครั้งตอนแรกๆเราก็ ไม่ได้สนใจเท่าไหร่ พอเรามาทำปุ๊บคือติดใจเลยค่ะค่ะติดใจเลยค่ะง่ายมากค่ะ
กับขอบพระคุณโครงการ Database จากศูนย์วิจัยและพัฒนาวัสดุอุตสาหกรรมสร้างสรรค์กรมส่งเสริมสภาอุตสาหกรรมครับผมและก็อยากจะเชิญชวน ผู้ที่มีธุรกิจหรือ มีเป็นเจ้าของกิจการ อยากจะเข้าร่วมโครงการขอเรียนเชิญได้นะครับ ตามโครงการของศูนย์วิจัยและพัฒนาวัสดุอุตสาหกรรมสร้างสรรค์กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมครับผม กราบขอบพระคุณครับผม